ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มึงบี Risara Channel พาเพื่อนๆมาหาดแหลมเจริญนะ วันนี้เขาลากเคยกันนะเพื่อนๆนะเคยเข้า แต่ปีนี้เข้าไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะ ปีนี้เห็นได้ข่าวมาว่าเข้าที่เพเยอะนะ ที่นี่ไม่ค่อยเข้านะปีนี้ นะเรามาดู ว่าพวกพี่ๆเขาจะลากกันได้เยอะไหม ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่า แต่ปีก่อนนู้นได้เยอะมากนะ มีนะเพื่อนๆนะแต่ไม่เยอะ
ไม่ชื่อหนานะตรงที่กูจะเดินมา
ไม่เยอะไม่เยอะ ปีนี้ไม่เยอะเลยนะเพื่อนๆ
ไปนั่งอยู่กับฟัง
น้อยมาก น้อยมากเลยนะเพื่อนๆนะปีนี้ แบบ ได้แค่ไม่ถึงครึ่งสวิงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ปากนี้อีกหนึ่งปากฮะ ปีนี้เข้าน้อยมากอะเพื่อนๆวันนี้ที่รอคอยของ ชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดระยองนะ ที่หาดแหลมเจริญปีนี้ถือว่า โชคไม่ดีนะครับนะเคยไปเข้าที่เพหมดนะ บางบีก็ไม่ได้ไปเลยนะ แต่เห็นเขาบอกว่าเข้าเพเยอะ ปีนี้มันจะเข้าเป็นร่องน้ำนะครับเพื่อนๆนะ เคย มันจะมาแบบเป็นอยู่เป็นร่องน้ำนะ ปีนี้เข้านี่ปีนี้เข้านี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆรอดูปากนี้นะ ปากนะ ว่าจะได้เยอะไหม แต่ดูจากสีแล้วนะก็น่าจะมีตัวเท่าไหร่ นะเพื่อนๆ ก็ เป็นวิธีของชาวประมงนะครับเพื่อนๆนะ ที่เขาก็ดำดูกันอยู่นะว่าเคยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ
เออเหล็กไปเก็บใส่ลูกยางเลยอะ
นะ เข้ามาแล้ว
เออมีร่องคุณคาวิ
นะพวกนี้เขาจะมาแบบเป็นร่องนะร่องน้ำนะ ก็จะมาทีเป็นฝูงใหญ่ๆนะเพื่อนนะ เคยก็คือลูกกุ้งนะครับเพื่อนๆนะ ที่เอาไปทำกับปีกกันนะครับ
ไปดูบุญ ออกแรง
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าปากนี้จะได้เยอะไหม
ไหนว่ายุ่งบนยุ่งผู้ยุ่งบนอยู่เลย ยุ่งบนอยู่เลย ไปเท่าไหร่ ขึ้นร้อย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 มากขึ้นร้อย
จะถึงฝั่งแล้วนะดูมันมีตัวกันไหม
ไม่เลยโอ้หนีละยกเลย
มาลุ้นไปกับพี่ๆเขานะว่าจะได้เยอะไหม เยอะไหมบาง
เอายาวอ่ะ
ไม่เยอะนะเพื่อน แทบจะไม่เห็นตัวเลย
ยาวยาวยาวหน่อยมา เอาดีกูดิ เดี๋ยวมึงต้องมาเลยก็ เอาละ เกี่ยวมึงเนี่ยหนีเรื่องที่นี่นะ
ทางมาแล้วมันเลยมันเลยบอก ทางหน่อย
กูบอกว่าเน็บอยู่กลางเสือก
แล้วพอดีเลยจะยกมือ นอนได้เลย
นี่คือวิธีการฝัด นะฝัด ฝัดเคยออก นะ เรามาดูกันก็ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะเพื่อนนะ เสียดายมากนะครับปีนี้ไม่ได้ ถ่ายแบบ บุมบัมบุมบัมเหมือนปีก่อนๆให้เพื่อนๆดูกันนะ รอชมกันดูว่าจะได้เยอะไหมปากนี้ แต่น้อยน้อยมากเลยนะครับถ้าเทียบกับปีก่อน ปีก่อนนี้แน่นๆเลยนะ ด้านโน้นพี่เขาก็กำลังตี อวนอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเยอะป่ะต้องรอดู
ยิงไม่มาตอนนั้นเนี่ยจะมา ยิงไม่มา ต้องจำว่าอะไรเออทำไมมายังทำง่ายแบบนี้มาไม่รอด
เดินเดินเดินไปได้เดินไปได้เดินไปได้ อยู่ในคุกเก่าอ่ะ เดินเดินไปได้
อ้าวเขาโอ้โห
นี่ถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วนะที่บีถ่ายให้เพื่อนๆดูนะโอ้โหต่างกันมากมาย นะดึงขึ้นมาอย่างนี้ดึงกันแทบไม่ไหวนะเพื่อน
ออกหรอกเขาพูดเลย มีของมองข้ากินต้มหา
นะเดี๋ยวเรารอดูปากน้อยหนึ่งปากว่าเยอะไหม
คนจะมีก็ หนีหรอก เอามือดูดำถึงหลังดินไม่ได้อ่ะ
ร้อนมากนะวันนี้
แทนไปเลย ไอ้ที่เรามือไปถึง ไอ้มันห้อง ยืนตกถูกว่า
ไม่เยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอดูปากนู้นอีกหนึ่งปากนะว่าจะเยอะไหม
คุณ จะบอกเอายืน
เดี๋ยวเรารอดูตอนเขาเอาขึ้นมานะว่าจะเยอะแค่ไหนนะครับ
ได้ทุกคนนี้
รอดูปากนู้นอีกหนึ่งปาก
เดียวอยู่เดี๋ยว
กำลังเข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆนะเคยกำลังเข้านะ
ไปเลยไปเลยมึงย้ำเนี่ย
ที่ที่เขาก็ดำดูอยู่ทางนู้นนะ ว่าเข้าร่องไหนนะ
เดี๋ยวเอาเสื้อเอาหางมาปูพื้นเนาะ ไอ้สุดจะเก็บขาแล้วมึงเอาคนนี้
เยอะนะนี่เพื่อนๆดูพี่เขาเดินกัน นะ ดูเพื่อนๆดูกันนะครับไฮเยอร์อวนเข้าฝั่งเลยนะ กว่าจะได้ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆ ไม่ง่ายเลย ไม่เยอะปีนี้เข้าน้อยมาก เราก็มาดูปากนี้หนึ่งปากนะ
มาล่อแบบ ล่อหมดหมูไม่ได้ไรได้หลายพันแล้ว
ไม่ได้กันง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะเหนื่อยนะ ใช้กันเป็นสิบคนนะครับต่อปากนะดึง
ไป
พอพอเลยค่อยๆค่อยๆไป
น้ำมาเที่ยว ข้ามไป
หนักไปแล้ว
เออเมื่อกี้นะ
เคยไม่มีไม่เป็นไรทุน
แต่เขาไม่มี แย่เราเราเยอะโอ้ยสบาย
ไข่แค่เนี่ย แล้วมึกไข่ด้วย
สบายยันเช้าเลยอ่ะ สายเลยอ่ะ แต่เช้า
เราผ่าแอบออกมาเลย มาแล้วเลยเคยเรามาแล้ว
แอบหนุ่มยางไว้ เดี๋ยวเลย ว่าตลอด แป๊บคน ว่าไงทำเป็นปากแล้วแอบไว้
โอ้ยร้อนมากนะเพื่อนวันนี้ ร้อนจริงร้อนจริงบีไม่ได้ใส่หมวกกันด้วย
อาจจะพามตีกลับ เข้าเรื่อยๆเลย
ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆนะกว่าจะได้กันนะเพื่อนๆดูพี่น้องชาวประมง นะ
ตีตายบน
เหนื่อยนะ บางบีบอกเลยเลยว่าเหนื่อย
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่หิวเหรอ เดี๋ยวครับของของ อยู่นะ คุณก็เพิ่มคุณนะร้อนก็เพิ่ม
คุณจะเพิ่ง
ตีกัน
เรามาดูกันปากนี้
ฮะ เราลึก
อ่านี่มานี่แล้วตีแล้ว
นะต้องใช้เทคนิคทุกอย่างนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่า ดึงกันอย่างเดียวนะ อ่าต้องดูตีนอวนด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อย มาเอามาลุ้นกันนะ ไปกับพี่ๆกันนะโอ้ยโดดดัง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 นะเพื่อนๆเห็นไหมเยอะอยู่นะไม่น้อยนะครับนะ
อันนี้มันมึกว่า
บางทีว่าน้อยกว่าปีที่แล้ว เป็นร้อยเท่านะ ปีที่แล้วกูดึงกันเข้ามานี่แดงเถือกไปหมดเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยว
ปีนี้ก็ ถือว่า ไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนๆพอมี นะ
เหลือไป จอมหอย เหมือนมันเร็วมันชั่ว ชั่ว จับไปดองเลย ปล่อยเนื้อลงมาหน่อยก่อน
นะปีนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าเข้าที่หาดแหลมเจริญน้อยมากนะครับเพื่อนๆนะ เคย
เฮ้ยตายขอแท้
ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะเผื่อ จะมีเข้ามาแต่ก็ยังไม่หมดหน้านะเพื่อนๆนะ อาจจะมีเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับนะ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีเข้ามาเดี๋ยวบางบีก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะครับนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะไปแล้วบางบีกลับก่อนดีกว่านะบางบีฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Risara Channel ของเราด้วยสวัสดีครับ